อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยเนาะ อย่าลืมให้ของขวัญหนูด้วยเนาะ ไม่หิวเลยเหรอยัง ไม่ต้องขอให้อ้วน มันเป็นหมูที่แข็งแรง นี่ทำหนังเนืองกินนะคะ หนังเนืองชิ้นใหญ่ ของชอบหนูคือน้ำเนือง เออมากินยั่วนะคะ รักฉันไว้ในใจเธอก่อน เนี่ยเขาบอกว่าถ้าร้องเพลงเรากินข้าวจะได้แฟนแก่ที่ร้องเพลงตลอด จะได้แฟนแก่ ใช่หมอ อ่ะมัมมัม มัมมัมไหม หนูทำให้กิน มัมมัม แล้วน้องไม่กินผักไงน้องกินได้น้องโตแล้วน้องบอก น้องพยายามกินผักอันนี้เนี่ย คืออะไร เขาเรียกว่าผักหูหนู นี่ค่ะจริงๆพิมพิม โหเยอะมากเราสั่ง เฮ้ยไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งลาบหมูนี่ อืม อ่ะ อันนี้ไม่สั่ง แครอทจ๋า แต่ทำแหนมเนืองเองอะที่พี่ที่แบบว่ามันทำแบบเนี้ยเนาะแบบไม่ไหม้อะ เอากรอบๆเกินไปพี่จ้าหวานดำนะถ้าถ้าเอาไปทอดเอง ข้างนอกกรอบ เออ ให้มันร้อน ไม่ให้เลยไม่ให้เคพีเลย ผิดร้านเราอ่ะ วีทีต้องหา วีทีแหนมเนืองค่ะไม่ให้ เค พี เค พี เค พี เอ็ม น้องเนี่ยแก้มตุ๋ย